เพราะผมจะมาพูดคุยกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Future จำกัดครับ คุณณัฐธี จุฑาวรากุลครับ สวัสดีครับคุณณัฐธีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกคุณณัฐแล้วกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม ก็คำถามแรกหลายคนฝากถามมาก่อนเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้ามาพูดคุยกับคุณณัฐก็บอกว่าฝากถามนิดนึงว่า เอ่อ ด้วยความเป็นสุภาพสตรีนะครับ แล้วก็ด้วยวัยที่ต้องบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอาจจะยังคงทำงานในระดับสายระดับกลางอยู่นะครับ แต่ว่าการก้าวเข้ามาเป็นเบอร์หนึ่งของธุรกิจแบบนี้ แล้วก็เป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่าใช้ความรู้ความสามารถสูง เป็นธุรกิจที่มีอนาคตขนาดนี้ ถือว่าเป็น เป็น เป็น เอ่อ การก้าวเข้ามาเร็วไปไหมครับ คุณณัฐธีฮะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆจริงๆแล้วบางคนก็อาจจะมองอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งนะคะเราก็มองว่าจริงๆแล้วมันคือเหมือนกับมันเป็นโอกาสและเวลาที่จริงๆแล้วมันไม่สามารถจะอาจจะต้องรอได้หรืออะไรนะคะถ้าพอเรามีโอกาสแล้วเราถือว่าตอนนี้เราได้รับ
ครับ ครับ
เหมือนกับโอกาสเข้ามาทำตรงนี้นะคะเราก็ทำมันให้ดีที่สุดดีกว่านะคะก็มองว่ามันเป็นความท้าทายถ้าเกิดว่าพอเราอายุเท่านี้ประสบการณ์เท่านี้แต่ถ้าเราสามารถทำสำเร็จหรือว่าทำให้มันก้าวไปได้อย่างดีนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าก็เป็นความประสบความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งมากกว่าค่ะ
ครับ ครับ จริงๆก็เป็นธุรกิจที่ครอบครัวสร้างมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่เลยเท่าที่ทราบ
ค่ะใช่
แล้วก็เป็นธุรกิจที่อยู่ในแวดวงของทองคำมาก่อนหน้านี้ จนกระทั่งกระโดดเข้ามาสู่ธุรกิจของ Gold Future เป็นธุรกิจครอบครัวมาตั้งแต่ตอนแรกเริ่มเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะก็ก็ตั้งแต่แรกเริ่มก็คือพอดีว่านัดก็จบพอจบการศึกษากลับมานะคะก็ได้รับโอกาสว่าพอมีจังหวะที่ทางตลาดก็มีโอกาสให้เข้ามาสมัครแล้วก็เข้ามาทำเป็นโบรกเกอร์ทองคำทางด้านนี้นะคะ
ครับ
เราก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาตั้งแต่ตอนต้นนะคะก็เหมือนกับรุ่นคุณพ่อก็ต้องบอกว่าคุณพ่อท่านก็เริ่มอายุเยอะขึ้นทุกวันนะคะ
อืมครับ
พอเราเข้ามาตรงนี้การที่พอธุรกิจมีเข้ามาสู่ตลาดทุนจากเดิมที่เป็นการค้าทองคำนะคะก็มีถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนนะคะแล้วก็อย่างเราก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ก้าวเข้ามาแล้วก็เริ่มมีความรู้ทางด้านตลาดทุนเริ่มมีความรู้ทางด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะก็เป็นจังหวะที่ได้เข้ามาดูแลตรงนี้พอดีด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ มันมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความแตกต่างเยอะไหมครับ จากธุรกิจที่คุณพ่อทำก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้มา เอ่ออยู่ในตลาด Gold Future หรือว่าตลาดอนุพันธ์ในอนาคตอย่างนี้นะครับ กับการที่คุณนัทเข้ามาปั๊บแล้วก็มันมันมันเหมือนกับว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของทองคำเช่นเดียวกัน
ค่ะก็ต้องบอกว่าคือตัว Gold Futures นะคะ มันก็เป็นตัว Product ที่อ้างอิงกับราคาทองคำเพียงแต่ว่าวิธีการซื้อขายนะคะ
ครับ
จะแตกต่างจากรูปแบบเดิมนะคะ วิธีแนวคิดต่างๆนะคะ ก็เข้ามาสู่ตลาดทุนมากขึ้น เพราะฉะนั้นถามว่าเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ
ครับ
ก็มีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม เอาเอาง่ายๆว่าเป็นอีก Product หนึ่งที่เป็นทางเลือกมากกว่านะคะ
อืม
เพียงแต่ว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าอย่างคนไทยนะคะ ก็อาจจะคุ้นเคยกับตัวทองคำแท่งนะคะ
ใช่ครับ
การที่พอมี Product ใหม่ๆ ก็ต้องมี เข้ามาศึกษามากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก เพราะฉะนั้น เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอยู่แล้ว หรือว่านักลงทุนเองก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนนะคะ
ครับ
ชอบความสะดวกสบายมากขึ้น อยากจะซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะคะ
อืม
ตรงนี้ก็เลยเหมือนกับเข้ามาตอบโจทย์พอดีกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างจะเห็นได้ว่าอย่างทองคำเองก็ตามนะคะจากสมัยก่อนก็ลูกค้าก็มาที่ร้านทองนะคะ
ครับ
แล้วก็มาซื้อขายทองคำนะคะแต่ณปัจจุบันอย่างของ
ใช่ครับ อืม
Classic Gold เองก็มีตัวทองคำแท่งออนไลน์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเพราะฉะนั้นก็มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนอยู่ให้เข้ากับพฤติกรรมผู้บริโภค จากสมัยก่อนเดินมาซื้อตอนนี้ก็จะสั่งซื้อทางโทรศัพท์ หรือว่าทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือก็ได้เพราะฉะนั้น
โอ้โห ใช้แอปพลิเคชันสั่งซื้อทองกันเลยเหรอฮะเดี๋ยวนี้
ใช่ ค่ะ ก็คือตอนนี้อย่างอย่างของของเราเองก็คือพัฒนาก็เข้ามาพัฒนาแล้วก็มีแอปพลิเคชันก็เทรดผ่าน
โอ้โห
iPhone iPad ได้ด้วย เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วไม่เคยหยุดนิ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
อืมครับ
ต้องไม่พลาดจังหวะในการลงทุนตรงนี้ก็เป็นเป็นเหมือนกับอีกโจทย์หนึ่งที่เราพยายามที่จะทำเพื่อให้ลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องต้อง เข้ามาซื้อขายที่ร้านทองตลอดเวลาก็อาจจะพลาดจังหวะในการลงทุนไปได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยพยายามที่จะพัฒนาช่องทางต่างๆให้กับลูกค้าในการซื้อขายมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นอีกเหมือนกับอีกรูปแบบหนึ่งในการพัฒนาขึ้นมาเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอย่างทองคำเองนะคะ
อือหือครับ ครับ อืม
ก็มีการปรับเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วนะคะ
ครับอืม
ตรงนี้ก็
ราคาน่ะเปลี่ยนมากที่สุดตอนเนี้ย
ก็เลยเป็น
<laughs> เท่าที่ผมสัมผัสได้
ราคา ใช่ก็มีความผันผวนคือจากสมัยก่อนความผันผวนอาจจะน้อยกว่านี้นะคะ
ครับ ใช่ฮะใช่
ก็เนื่องจากมีนักลงทุนเข้ามาลงทุนมากขึ้นนะ
ครับ
ก็เหมือนกับตลาดหุ้นเองก็ตาม พอมีนักลงทุนเข้ามาลงทุนมากขึ้น ความผันผวนหรือว่าเหมือนการที่มีนักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรด้วย ตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ความต้องการ demand supply ทางอุตสาหกรรมอย่างเดียว
ครับอืมมีปัจจัยอื่นมาเพิ่มเติมด้วย
ใช่
แล้วทีนี้วิธีการบริหารจัดการวิธีการทำธุรกิจนี่มันจะแตกต่างจากรุ่นคุณพ่อไหมครับ
ค่ะ
แล้วคุณพ่อได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้อะไรที่เรามาช่วยในเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
อ๋ออ่าก็ อาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะ แต่ว่าคุณพ่ออันนี้คุณพ่อก็จะเป็นคอย support อยู่เสมออยู่แล้ว เหมือนกับอย่างที่ทราบว่าเป็นธุรกิจครอบครัวเพราะฉะนั้นเหมือนกับความรู้เทคนิคต่างๆ
ครับ ครับ
ทุกอย่างก็ถูกถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่นะคะส่วนทางครอบครัวนัทเนี่ยก็ตั้งแต่เด็กก็คุณพ่อก็เหมือนกับคอยสอดแทรกปลูกฝังความรู้มาโดยที่เราซึมซับเข้าไปในตัว
อืม
เพราะว่าอย่างตั้งแต่เด็กสมัยเรียนหนังสือนะคะ ก็ก็ต้องเข้ามาช่วยงานอยู่แล้วทุกสัปดาห์ แล้วก็เวลาทานข้าวด้วยกันคุณพ่อก็จะพูดเรื่องธุรกิจอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะคะ
อืม ครับ
ธุรกิจครอบครัวคนทำงานธุรกิจครอบครัวอาจจะอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วว่าเวลากินข้าวกันก็เหมือน
คุยเรื่องครอบครัวเรื่องธุรกิจใช่ไหมฮะ
ก็เหมือนใช่ก็คุยเรื่องธุรกิจไปด้วย แล้วก็ท่านก็จะสอดแทรกว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นถ้าเป็นเราจะแก้ปัญหายังไง
อืม
ให้เราฝึกคิดนะคะแล้วก็
อ๋อฮะฮะ
แล้วก็สอดแทรกว่าอ่า แล้วก็ท่านทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เราที่เรามีความคิดของเราแล้ว
แสดงว่าท่านก็วางไว้แล้วว่าเราจะต้องมารับสืบทอดต่อแน่นอน
คือ เอ่อก็เหมือนกับว่าเหมือนท่านปลูกฝังไปโดยเราก็ไม่รู้ตัว แล้วก็
อืม ครับ
พอเราเห็นท่านทำแล้วก็เข้ามาสัมผัสแล้วก็ช่วยงานตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เหมือนกับไม่ได้มีความคิดว่าจะไปทำงานอย่างอื่น ก็คือเหมือนกับมีความคิดว่าจะจะช่วยงานแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นไปอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกพอเป็นธุรกิจครอบครัว แล้วยิ่งธุรกิจพอมีการขยับขยายมากขึ้นนะคะ
ครับ
จำนวนคนในองค์กรก็มากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนครอบครัว Family เราก็ใหญ่ขึ้น ถ้าเราไม่ดูแล Family เราต่อแล้วเราจะทำยังไง
ใครเขาจะดูแล <laughs> พูดง่ายๆนะ
นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะไม่มีคนดูแล เพราะฉะนั้นก็ก็พยายามที่จะทำตรงนี้ไป แล้วก็คุณพ่อก็พยายามที่จะ
ครับ
สอดแทรกเคล็ดลับต่างๆ การคิดแนวคิดว่าเวลาทำงานต้องคิดอีก
อืม
step หนึ่งต้องคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการสอดแทรกอยู่แล้วค่ะ
ครับ อืมจริงๆในครอบครัวมีพี่น้องสาสามคนรวมคุณนัทด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะนับเป็นคนที่สองค่ะ
ในในในครอบครัวต้องบอกว่าครอบครัวคนจีนเนี่ยนะฮะเวลาที่มีธุรกิจตั้งแต่รุ่นคุณปู่มารุ่นคุณพ่อเนี่ยเขาจะมีการพูดคุยกันในครอบครัวไหมครับว่าอ้าวพี่ชายรับหน้าที่อะไรน้องรับหน้าที่อะไรคนเล็กรับหน้าที่อะไรเขาวางกันอย่างนี้ไหมฮะในการถ่ายทอดธุรกิจ
คือไม่ได้ของของนัทไม่ได้วางอย่างนั้นตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือเหมือนกับเข้ามาก็ให้ทุกคนเรียนรู้งานให้หมด แล้ว
อืม
ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันกลายเป็นว่าแต่ละคนก็ทำไปในสิ่งที่ตัวเองถนัด
ครับ
ตัวเองเอ่อเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ทุกคนต้องบอกว่ามีความถนัดไม่เหมือนกันคนละด้านนะคะ
อืมครับ
พอเราเข้ามาคือไม่ได้ว่าถ้าเราถ้าเกิดคุณพ่อแบ่งแยกอย่างนั้นชัดเจนเลยแล้วเราเข้ามาทำเราอาจจะคิดว่าไม่ใช่หรือไม่ชอบก็ได้นะคะ
อ๋อฮะฮะ
แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกับทุกคนก็เข้ามาแล้วก็ศึกษาพื้นฐานทั้งหมดนะคะ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆเดินไปเหมือนกับขยับขยายอะไรทุกอย่างไปในในทางแนวทางที่ตัวเองถนัดมากกว่า
เหมือนกับค่อยๆขยับเข้าสู่ลู่วิ่งของตัวเองมากขึ้นที่ถนัดขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าเขาไม่ได้เหมือนกับว่ามาฟิกลู่วิ่งว่าคุณต้องเดินทางนี้นะ คุณต้องเดินทางนี้นะ
อืม
แต่ว่าพอเข้ามาแล้วก็มาดูแล้วแต่ละคนก็เลือกแนวทางที่จะวิ่งของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
ครับตอนที่ ตอนที่ทราบว่าจะต้องโอ้โหมาเป็น CEO ใหญ่ของ Classic Gold Future เลยนี่จริงๆแล้ว Gold Future นี่เขาเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าสิบสอง ประมาณ สาม ปี
ค่ะ
นะฮะแล้วก็กระโดดเข้ามาตอนที่ทำ Classic Gold Future ตอนนั้นนี่กระโดดเข้ามาเป็น CEO เลยป่ะฮะ
ค่ะ ก็ ก็เข้ามาก็ตอนแรกก็เป็น เป็นกรรมการ แล้วก็เป็น CEO ก็ขึ้นมาตามประสบการณ์ค่ะ
โอ้โหแต่ถ้าเกิดว่าคือคนที่เขาอยู่วงนอกที่อาจจะบอกว่าเอ๊ะไม่ได้ครอบครัวไม่ได้ทำมาก่อนหรืออะไรทำนองนี้นะโอกาสที่เอ่อคนอายุน้อยๆนะครับแล้วก็อาจจะประสบการณ์ยังไม่มากขึ้นมาเป็นระดับ CEO หรือเป็นระดับประธานเจ้าหน้าที่บริหารนี่แสดงว่าก็ต้องมีมีฝีมือมากพอสมควรทีเดียวกดดันไหมตอนนั้นเพราะว่าคนนอกมองว่าโอ้ถ้าเป็นเราหรือเป็นผมเนี่ยอาจจะโอกาสไม่รู้ว่าจะได้เป็นไหม CEO บริษัท <laughs> ใน
ค่ะ
ในอนาคต
ก็ เอ่อถามว่ากดดันไหมก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ ความกดดัน
ครับ
เอ่อการที่เราประสบการณ์ยังไม่เยอะนะคะ อายุยังไม่เยอะนะคะความแตกต่างของประสบการณ์มันมันเหมือนกับว่าเอ่อยังยังเทียบไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่า
ครับ อืม
เราก็ต้องพยายามสร้างมัน แล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ เนื่องจากยิ่งอายุน้อยนะคะ ก็ต้องพยายามที่จะอ่านศึกษาหรือว่าถามจากผู้ที่มีประสบการณ์ให้มากนะคะหรืออย่างคุณพ่อเองก็ตาม
ครับ อืม
ท่านก็เป็นถือว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดี แล้วก็คอยสนับสนุนอยู่อยู่อย่างตลอดนะคะ เพียงแต่ว่าเราการที่เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่เมื่อกี้นะได้พูดไปว่าถึงคือกดดันทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยในการทำทุกๆธุรกิจทุกๆตำแหน่งความกดดันมีอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราจะมองยังไง
ครับ ครับ อืม
คือนัทก็มองว่าโอเค ความกดดันตรงเนี้ยคือเราเข้ามาแรกๆเราก็กดดันนะคะแต่ว่าถ้าให้มองอีกแง่มันก็เป็นความท้าทายที่บอกว่าท้าทายที่เราจะถ้าเราทำได้หรือว่าทำผ่านไปได้นะคะ
ครับ
ตรงนี้แล้วยิ่งเราอายุยังน้อยนะคะเอ่อเหมือนกับความแอคทีฟของเราความสนุกกับงานแล้วก็ความที่อยากจะเข้าไปเรียนรู้ของเราก็ยังมีอยู่เยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราเข้าได้เข้ามา เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเข้ามาทำอย่างเต็มที่ได้ แล้วก็พยายามที่จะทำให้มันสำเร็จได้มากขึ้นค่ะ
ครับเอ่อมีเคล็ดลับอะไรไหมฮะที่ทำให้คนก็แน่นอนถ้าธุรกิจมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่มารุ่นคุณพ่อเนี่ยมันก็จะต้องมีผู้ที่เป็นเอ่อลูกน้องคุณพ่อซึ่งแน่นอนก็ต้องอาวุโสกว่าเราอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้เราจะทำยังไงให้เขายอมรับหรือว่าทำยังไงให้พูดกันภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าไม่ไม่มีเขาเรียกอะไรนะฮะระดับซีเนียร์แล้วก็มาแข็งกับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ลูกสาวเจ้านายว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะ ตรงนี้ก็คืออย่างอย่างนัทเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เพิ่งเข้ามาทำนะคะก็อย่างที่บอกว่าคุณพ่อเขาก็พยายามที่จะให้เข้ามาตั้งแต่เล็กอยู่แล้วนะคะ
ครับครับ
ก็ตั้งแต่เล็กก็คือเหมือนกับเราก็ช่วยงานท่านตั้งแต่เล็ก
อืม
แล้วก็เห็นตั้งแต่เด็ก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับมีการเรียนรู้งานในทุกๆด้าน
ครับ
ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แต่พอเราเข้ามาเต็มตัว เราก็เข้ามาเรียนรู้อีกครั้งนะคะ แล้วก็ลงมือทำคือทุกอย่างจริงๆคือการที่เราจะคุยหรือว่า จะทำงานร่วมกับคนอื่นได้ ถ้าเราไม่รู้นะคะ เราก็อาจจะไม่สามารถทำงานตรงนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็อยากที่จะ ก็เข้ามาตอนแรกก็ต้องพยายามที่จะเรียนรู้ทุกอย่างนะคะ ก็ต้องรู้ให้มากกว่าคนอื่นอย่างที่บอก แล้วเวลาคิดเนี่ยก็อาจจะต้องคิดเป็นกลางและคิดให้รอบคอบมากที่สุด เพราะว่า
อืม
ต้องบอกว่าการบริหารงานนะคะ ก็คุณพ่อก็จะสอนเสมอว่าการบริหารงานเนี่ยต้องมองให้รอบด้านมองให้ทุกมุมนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนทำงานนะคะบางบางอย่างคือเนื่องจาก
ครับ
position เราไม่เหมือนกับเขานะคะ
อืม ครับ
ถ้าถ้าเรามองในมุมนี้ถ้าฝ่าย ไอ ที ก็อาจจะมองฝ่าย ไอ ที นะคะ ฝ่ายการเงินก็มองการเงินถูกไหมคะ
ครับใช่ฮะ
แต่ว่าเราบริหารทั้งองค์กร เพราะฉะนั้นเราต้องมองให้หมด คือไม่ว่าจะเป็นทางประโยชน์ของทั้งองค์กรเลย ประโยชน์ของลูกค้าของพนักงานทั้งหมด หรือของเราตัวเราด้วยของบริษัท คือต้องมองให้รอบด้าน
อืม
คุณพ่อก็จะสอนประมาณนี้ค่ะ
ก็จะมีคนรอบข้างที่แน่นอนล่ะเขาก็ต้องจับตาดูเราอยู่นะครับ เพราะว่าจะไหวไหมนะจะไหวเหรอ <laughs> อะไรทำนองนี้เขาอาจจะคิดอยู่ในใจแต่ว่าเราก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วหลังจากที่เข้ามารับช่วงต่อแล้วก็มาบริหาร Classic Gold Future เห็นบอกว่ามีการนำเรื่องของ ไอ ที อย่างเมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของแอปพลิเคชันแน่นอน นั่นคือเรื่องเทคโนโลยีที่มันจะผนวกเข้ากับยุคเข้ากับสมัย ธุรกิจในปัจจุบันต้องใช้ ไอ ที มากขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
คือจริงๆต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับธุรกิจนะคะ คือแต่ละธุรกิจอาจจะมีความต้องการ ไอ ที ที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าคือเนื่องจากต้องบอกว่า
ครับ
ไอ ที เนี่ย เข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างอย่างเกี่ยวกับธุรกิจทองคำจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ถือว่ามีบทบาทสำคัญมาก แล้วก็
อืม
เราจะเห็นว่าอย่างจริงๆแล้วทางบริษัทเนี่ยก็นำ ไอ ที เข้ามานานมากแล้วนะคะตั้งแต่ทางแต่ก่อนอย่างร้านทองเองคือเนื่องจาก
ครับ
ของเราเนี่ยก็จะเป็นร้านทองขายส่งให้กับลูกค้าร้านทองทั่วประเทศ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพอมีการนำคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยงานตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่เริ่มนานมากแล้วเหมือนกันนะคะตรงนี้พอนำเข้ามาแล้วเนี่ยถือว่าการทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างชัดเจนนะ
อืม ครับ
รับลูกค้าได้มากขึ้น ปริมาณการซื้อขายก็สามารถรับได้มากขึ้น แล้วก็
ครับ
การนำข้อมูลไปจัดการใช้สอยประโยชน์เนี่ยก็ได้ดีขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเป็นสิ่งเริ่มต้นอย่างแรกที่จริงๆธุรกิจทุกๆธุรกิจนะคะ การนำสิ่ง ไอ ที ต่างๆเหล่านี้มันเป็นเหมือนกับ tool เป็นตัวช่วยที่จะเข้ามาให้ธุรกิจสามารถดำเนินได้อย่างเร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นมากกว่าแต่ว่า
มัน มันช่วยในการด้านการแข่งขันด้วยไหมครับ เรื่องของตลาดเรื่องของการเอ่อความได้เปรียบในเชิงการตลาดของลูกค้าเอ้ยของของคู่แข่งของเราอะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆก็เกี่ยวหมดนะคะคือเนื่องจากอย่างอย่าง
ครับ
ไอ ที เราเราสามารถมองได้รอบด้านอย่างอย่างของ Classic Gold เองเราก็มีแอปพลิเคชันที่เป็นฟรีแอปพลิเคชัน แล้วก็
อืม
ให้ลูกค้านะคะ สามารถดูเป็นข้อมูลเกี่ยวกับราคาทองบทวิเคราะห์ต่างๆ support ให้กับลูกค้านะคะ ที่ยังไม่ยังไม่ใช่ลูกค้าด้วยเป็นนักลงทุนทั่วไปที่สนใจเกี่ยวกับทองตรงนี้ก็สามารถดูได้
ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าก็เอามาช่วยในแง่การตลาดด้านนึง แต่ว่ามันก็เป็นบริการเสริมที่เราทำเพิ่มเติมให้กับลูกค้า นะคะ ทุกๆอย่างคือสามารถนำ ไอ ที เข้ามาช่วยได้ เพียงแต่ว่าเราจะดูในด้านไหนหรือว่าอย่างณปัจจุบันสื่อออนไลน์ถือว่าเข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้น
อืมครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านการตลาดเราอาจจะใช้ทั้ง Facebook Twitter
อืม
ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยยิ่งข้อมูลการสื่อสารข้อมูลตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการลงทุนทองคำมาก เพราะฉะนั้นการที่มีสื่อออนไลน์เข้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆให้กับลูกค้าก็ถือว่าเป็น Channel อีก Channel หนึ่งนะคะ หรือว่าในแง่การบริการบทวิเคราะห์จากแต่ก่อนเป็น
ครับ
paper ตอนนี้ ไอ ที ต่างๆพัฒนาไปลูกค้าเข้าถึงข้อมูลมากขึ้นเพราะฉะนั้นนำ
อืมครับ
YouTube เข้ามาช่วยในการ มีบทวิเคราะห์ทั้งเป็นสื่อวิดีโอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างก็สามารถนำมาช่วยได้ค่ะ
ครับ อืมผมเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Classic Gold Future เห็นภาพคุณนัทโอ้โหเป็นเป็น นักวิเคราะห์ในรายการเยอะมากนะฮะ ทั้งสื่อวิทยุทั้งสื่อโทรทัศน์อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งที่เราต้องการให้คนอื่นเขารับรู้รับทราบแล้วก็รู้จักเรามากขึ้นในตลาดไหมฮะ
ค่ะ เอ่อ ถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นอีกช่องทางหนึ่งมากกว่านะคะ แล้วก็เนื่องจากอย่างปีที่แล้วเราก็เริ่ม
อืมครับ
เปิดตัวให้ให้ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นอย่างสมัยก่อนเราทำธุรกิจเป็น
ครับ
บี ทู บี นะคะ กับ
ครับ
กับธุรกิจด้วยกัน แต่ว่าณปัจจุบันเราเข้ามาสู่นักลงทุนมากขึ้นเข้ามาสู่คนที่ไม่รู้จักเรา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นปีที่แล้วเราก็เริ่มเปิดให้รู้ว่า Classic Gold คือใคร แต่ตอนนี้เราก็เริ่มเข้ามา
อืม
educate ตลาดมากขึ้นนะคะ ให้ความรู้ตลาดมากขึ้น เพราะว่าต้องบอกว่า Gold Future ก็ยังเป็นสิ่งที่ยังใหม่อยู่กับตลาดเมืองไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆเข้ามาให้ความรู้ลูกค้าตรงนี้มากกว่าค่ะ
อืมครับใน ยุคปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่านักธุรกิจรุ่นใหม่ๆจะอายุน้อยลงน้อยลงสวนทางกับเอ่อสวนทางกับการเติบโตขึ้นของธุรกิจนะครับตรงนี้คุณนัทมีมุมมองยังไงครับเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็อยากจะมีธุรกิจส่วนตัวมากขึ้นในขณะเดียวกันบางคนก็อาจจะไม่มีโอกาสหรือไม่ได้รับการสร้างโอกาสเหมือนอย่างคุณนัทนะครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือเนื่องจากสภาพแวดล้อมทุกอย่างที่เปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
ต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่มีความรู้ความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าทุกคนก็อยากที่จะพัฒนาหรืออยากที่จะทำไปก็ก็แต่ละคนก็มีความสามารถของตัวเองก็ลองศึกษาแล้วก็ดูว่าตัวเองถนัดด้านไหนแล้วก็ค่อยๆเริ่มทำนะคะค่ะ
ครับ ครับ ครับผมถ้าจะให้เปรียบเทียบกับการที่เราไม่ได้มีธุรกิจมาจากรุ่นคุณพ่อหรือว่ารุ่นคุณปู่มาจนถึงรุ่นของคุณนัทกับการที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวมันมีความยากง่ายหรือความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนฮะ
ก็จริงๆ ทุกอย่างก็มีความยากง่ายแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างนัดนะคะ
ครับ
ก็มีโอกาสตรงนี้ แต่ว่า
ครับ
ความยากของมันก็คือพอเราเรามีบทบาทตรงนี้แล้วเนี่ย ความกดดันหรือว่า เราจะต้องทำแค่ไหนก็จะมีความการตั้งความคาดหมาย ความคาดหวังจากคนอื่นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อืมครับ
ไม่ได้มีตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยๆเริ่มดูว่าเราถนัดด้านไหน เพราะนัทก็มีเพื่อนมากมายที่ทำธุรกิจตัวเอง แล้วก็
อืม
ถือว่าประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ได้ไม่ได้รับโอกาสตรงนี้นะคะ ก็สามารถเริ่มด้วยตัวเองได้ค่ะ
ครับผม ตรงจุดนี้ถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังครับ ในความคิดของคุณณัฐสำหรับธุรกิจของตัวเองที่เริ่มต้นแล้วก็ตอนนี้โอ้โหก็เป็น Classic Gold Future ก็เป็นเป็นบริษัทหนึ่งที่หลายคนให้ความยอมรับในวงการตลาดอนุพันธ์ล่วงหน้าฮะ
ค่ะต้องบอกว่าถือว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่านัทมองอย่างนั้นนะคะ
อืมเหรอครับ
เพราะว่าการก้าวเข้ามาทำคือตอนที่เรา settle บริษัท แล้วก็กว่าที่จะเปิดขึ้นมาได้ ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า สำเร็จไปส่วนหนึ่งก็คือสามารถเริ่มเปิดดำเนินการได้ได้อย่าง official นะคะตอนนั้นเราก็เหน็ดเหนื่อยแล้วก็กดดันไปส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่พอเราเริ่มเปิดได้ก็คิดว่ามันก็เป็นอีกก้าวหนึ่งอีก step หนึ่งที่เราสามารถก้าวเข้ามานะคะ และตอนนี้บริษัทก็ run มาได้ เริ่มดำเนินการมาได้หนึ่งปีนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีก
ครับ
step หนึ่งที่เราจะต้องก้าวแล้วก็ฝ่าฟันมันออกไป แต่ว่าการประสบความสำเร็จตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าคงยังนะคะเราก็ต้องค่อยๆดูแล้วก็พัฒนาธุรกิจต่อไป
ครับ
เพราะว่าธุรกิจไม่ได้มีอายุแค่หนึ่งปีสองปีนะคะ เราต้องดูกันในระยะยาวมากกว่าค่ะ
อืมครับก็เป็นอีกหนึ่งผู้หญิงเก่งและแกร่งของยุคปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ ต้องต้องชื่นชมด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เราจะเห็น Classic Gold Futures ก้าวไปอย่างแข็งแรงและมั่นคงด้วย ต้องบอกว่าในมือสุภาพสตรีเก่งคนนี้ครับ คุณณัฐธีประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Classic Gold Futures ขอบคุณมากนะครับ คุณณัฐครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ผมวันนี้เราพักกันเร็วนิดนึงครับ เพราะว่าเบรกหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจอ้อคุณผู้ฟังครับ ก่อนที่จะเบรกนะครับ มีแจกบัตรเข้าร่วมงานนะครับ ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมเสวนาที่พลาดไม่ได้ครับ เพราะว่าใครที่อยากจะลงทุน อยากมีมุมมอง อยากรู้เขารู้เราในการทำธุรกิจกับประเทศจีนครับ มีการเช็ค